สวัสดีครับ พบกับคลิปที่สองนะครับของการอัดเสียงด้วย Camtasia Studio นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างดึกแล้วนะครับ เสียงผมอาจจะมีปัญหานะครับ เเดี๋ยวเราลองมาทดสอบการอัดกันก่อนนะครับ ด้วย ตอนนี้ผมกำลังเปิดโปรแกรม Adobe After Effects กันนะครับ ลองอัดคร่าวๆนะครับ ให้เข้าใจว่าการ ตัดต่อ เสียงเบื้องต้นนั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การเอา คลิปมาเรียงซ้อนกันในไทม์ไลน์เป็นอย่างไร และ การเชื่อมต่อคลิปเข้าด้วยกันนั้น ใช้ใช้วิธีการไหนนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ และตัวนี้ก็คือโปรแกรม After Effects นะครับ เป็นการใส่ Visual Effect นะครับ เข้าไปเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับวิดีโอของท่าน และ ในวันนี้ <laughs> เรามีบริการสอนฟรีครับ ขอบคุณครับ คราวนี้เราก็ จะมาปรับแก้นะครับ ไฟล์เสียงที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเสียงมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าดูจากเส้นกราฟนะครับ มีระยะห่างเยอะมากนะครับ ซูมตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นระยะห่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสียงรบกวนนะครับ และในช็อตสุดท้ายนะครับ ช็อตสุดท้ายที่ผมพูดนะครับ เว้นระยะห่าง เยอะมากนะครับ นะครับ เราก็ใส่หูฟังนะครับ ฟังไปด้วยช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ห่างมากเลย ถ้าเกิดว่าวิธีการ ที่เราตัดนะครับ เมื่อก่อนอก่อนคลิปตอนที่หนึ่งครับ ผมจะแนะนำวิธีตัดก็คือมาเลือกที่ตรงใบมีดตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว Split หรือว่าเรากดปุ่มตัว H ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ลากมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกคลิปใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดอีกครั้ง แล้วค่อยลากตัวนี้กลับเข้ามาชนนะครับ วิธีนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันมีง่ายกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรากลับย้อนกลับไป ก่อนหน้านะครับ เราก็กดปุ่ม Ctrl Z ก็ได้นะครับ หรือว่าคลิกตรงนี้ก็ได้ ผมต้องการ ตัดคลิปตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ มีวิธีการก็คือผมลาก indicator นะครับ หรือว่าไอตัวไอตัวชี้เนี่ยครับ ซึ่งมันจะมีสีเขียวนะครับ กับสีแดงนะครับ จุดมันจะเริ่มที่เส้นเส้นด้านล่างนะครับ ที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดเมาส์ค้างนะครับ ลากกดค้างที่สีแดงนะครับ ลากมาตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลื่อนมาเลือกอตัวที่เป็นกรรไกรครับ ตัวคัดนะครับ หรือว่ากดปุ่ม Control นะครับ แล้วก็ปุ่ม X นะครับ ที่คีย์บอร์ดพร้อมกันนะครับปุ๊บจะสังเกตว่าการคัดนะครับเขาตัดเย็บให้เรียบร้อยนะครับ คลิปมันต่อกันนะครับ ก็คือมันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องลากไปลากมาให้วุ่นวายนะครับ อันนี้ลองทำแบบเร็วๆดูนะครับ ตรงนี้ผมอัดเสียงอยู่นะครับ แล้วก็ลูกกำลังหลับอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่มีเสียงของแท็กวิดีโอนะครับ กลัวลูกตื่นนะครับ work from home <laughs> และแน่นอนนะครับ ไอไอไอส่วนที่เราจะตัดทิ้งนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็ยังคงใช้ตัว split ตัวเดิมได้นะครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด delete นะครับคราวนี้นะครับ เวลาเราจะปรับแก้เสียงทั้งแทร็กนะครับ ทั้งทั้งแถวยาวตรงนี้เลยนะครับ เราก็ปรับแก้ได้โดยการมาที่ Audio Effect นะครับ แล้วก็มันก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Noise นะครับ Noise Remove นะครับ ก็คือลดลดเสียงที่เสียงแทรกเข้ามาครับ เสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราลากตรงนี้มานะครับ ก็จะมีแถบของ property นะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ ให้เราลองปรับดูนะครับ ตรงนี้ก็ลองลองปรับกันดูนะครับ แล้วก็จะมี volume level นะครับ ที่ที่ปรับเสียงนะครับ ปรับเสียงตรงนี้ ให้ขึ้นมาแล้วก็มีความหนานะครับ บางครั้งผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ผมพูดเบาๆนะครับ แล้วก็เสียงไม่มีพลังนะครับ และยังมี Fade in Fade out นะครับ ไว้สำหรับ ลากเข้ามายังเสียงที่เริ่มต้นนะครับ มันก็จะเฟดเสียงลงมาด้านล่างนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเรา เราต้องการปรับเสียงเองนะครับ ให้ลดหรือเพิ่มนะครับ เราก็สามารถเอาเมาส์มาดับเบิลคลิกนะครับ ที่จุดนะครับ ลากขึ้นลากลงได้นะครับ แต่ละจุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ ทุกท่านสามารถทดลองทำกันได้นะครับ แล้วก็ ซูมจะอยู่ตรงนี้นะครับ บางทีเราใช้งาน หลายๆแทร็กนะครับ เสียงวิดีโอหลายๆคลิปนะครับ ก็สามารถ ซูม โดยการลากไปลากกลับตรงนี้ได้นะครับ และคราวนี้ผมใส่เฟดเอาท์นะครับ เห็นไหมครับ คลิปก็จะเป็นคลิปเดียวกันนะครับ ที่ที่ต่อมา ส่วนการ เพิ่มความดังของเสียงนะครับ ที่ที่เราเพิ่มทั้งแทร็กนะครับ ทั้งแถบ ทั้งแถบตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าทางขวามือครับ มันมันมีเสียงสูงมากนะครับ แล้ว ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะมีเสียงเบามากนะครับ ผมก็เลยสปลิตแยกเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยผมก็กดค้างนะครับ อย่างเงี้ยครับ ลากขึ้นมาทั้งหมด นะครับ เพิ่มความดังนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะเพิ่มได้อีกนิดนึง เอาประมาณนี้ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับ แล้ว เดี๋ยวเราก็ลองมาฟัง ในส่วนที่ผม ได้ปรับแก้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอา เอา background เข้ามาด้วยดีกว่า โอเค ย่อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปมันยาว แค่ตรงนี้เอง นะครับ สำหรับเสียง background นะครับ เราก็ สามารถ ลากลงมานะครับ ไม่ต้องดังมากนะครับ เอาประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ Split Delete นะครับ ผมเอามาต่อตรงนี้นะครับ เพราะว่าคลิปคลิปตรงนี้มันจบแล้ว ตรงนี้เป็น เสียง background นะครับ หรือว่าเราเราเอาแยกขึ้นไปก็ได้นะครับ จะได้ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ตัวนี้นะครับ อ้าวคราวนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับ พบกับคลิปที่สองนะครับของการอัดเสียงด้วย Camtasia Studio นะครับ ค่อนข้างดึกแล้วนะครับ เสียงผมอาจจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบการอัดกันก่อนนะครับ ด้วย ตอนนี้ผมกำลังเปิดโปรแกรม Adobe After Effects กันนะครับ ลองอัดคร่าวๆนะครับ ให้เข้าใจว่าการตัดต่อเสียงเบื้องต้นนั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การเอาคลิปมาเรียงซ้อนกันในไทม์ไลน์เป็นอย่างไร และการเชื่อมต่อคลิปเข้าด้วยกัน อ่ะ เริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ และตัวนี้ก็คือโปรแกรม After Effects นะครับ เป็นการใส่ Visual Effect นะครับ เข้าไปเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับวิดีโอของท่าน และในวันนี้เรามีบริการสอนฟรีครับ